ที่แท้เป็นทายาทคุณยายบรรเจิดศรี แดงศัลยาผู้เขียนบทละครบุพเพสันนิวาสดังไปทั่วประเทศ ต้องบอกเลยว่านาทีกระแสของภาพยนตร์บุพเพสันนิวาส สอง กำลังมาแรงเลยทีเดียว ที่ก่อนหน้านี้ก็ได้สร้างปรากฏการณ์ละครไทยที่โด่งดัง โดยได้แรงบันดาลใจจากนวนิยายเรื่องบุพเพสันนิวาสของรอมแพง นอกจากนี้เบื้องหลังของละครบุพเพสันนิวาสก็ได้ผู้เขียนบทโทรทัศน์มากฝีมือ อย่างอาจารย์แดงศัลยาสุขานิวัฒน์มาโชว์ฝีมือและผู้เขียนบทนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ซึ่งเป็นทายาทของคุณยายบรรเจิดศรี ดารานักแสดงอาวุโสชื่อดังของไทยนี่เอง นอกจากนี้อาจารย์แดงศัลยายังถือเป็นนักเขียนบทละครมือหนึ่งแห่งประเทศไทย การันตีจากปรากฏการณ์อเจ้ากันทั่วประเทศที่ส่งให้ละครบุพเพสันนิวาสโกยเรตติ้งสูงสุด นอกจากจะต้องให้ผลงานของทีมนักแสดงแล้ว อีกคนหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังให้กับละครนี้ก็คืออาจารย์แดง นักเขียนบทละครมากประสบการณ์ที่ปลุกชีวิตให้แม่หญิงการะเกด ขุนศรีวิสารวาจา ได้มีตัวตนจริงๆในละคร เปลี่ยนตัวหนังสือในบทประพันธ์ของรอมแพง ให้กลายเป็นบทสนทนาที่ทำให้ตัวละครทุกตัวมีเสน่ห์จนคนดูหลงรัก โดยมีผลงานที่ผ่านมานั้น ไม่ว่าจะเป็นจำเลยรัก นางทาส สายโลหิต ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ คือหัตถาครองพิภพ ละครเหล่านี้เป็นเพียงส่วนน้อยของผลงานการร้อยเรียงตัวอักษรของอาจารย์แดง เมื่อย้อนดูผลงานของอาจารย์แดงที่เก็บเกี่ยวประสบการณ์ จากการเขียนบทละครมาไม่น้อยกว่า สามสิบห้า ปี ทางด้านชีวิตส่วนตัวของอาจารย์แดงนั้น สำเร็จการศึกษาจากคณะรัฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พื้นฐานเป็นคนที่มีความสนใจในวรรณกรรม และชื่นชอบการอ่านมาตั้งแต่ยังเล็กๆ เข้าสู่วงการการเขียนบทจากการชักชวนของไพรัชสังวริบุตร จนกระทั่งได้มีโอกาสมาเป็นนายกสมาคมนักเขียนบทละครโทรทัศน์ที่ก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนปัจจุบันนี้ก็ยังคงรังสรรค์ผลงานมาอยู่เรื่อยๆ และอีกไม่นานนี้ก็จะได้รับชมละครพรหมลิขิต ซึ่งเป็นภาคต่อของบุพเพสันนิวาส จะเป็นอย่างไรนั้นก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ